สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมได้รับพัสดุอีกหนึ่งกล่องนะคะ จากช่องของกฤตนัยสารภีนะคะ ของคุณกฤตนัยสารภีนะคะ โรงพยาบาล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ที่สัตหีบชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าท่านได้ส่งอะไรมาให้กับบ้านไร่วังพยอมนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกันนะคะ เขามีเชือกผูกมาให้นี่คือการผูกของไปรษณีย์นะคะ หลายๆคนจะเห็นเชือกแล้วก็ถ้าแก้ยากก็ตัดเลยนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมจะไม่ตัด เพราะว่าพ่อของบ้านไร่วังพยอมเคยบอกว่าการที่มีเชือกผูกมาจะให้ใครให้มาก็แล้วแต่ให้ผูก แล้วเขาผูกมาให้เราแก้ให้ได้นะคะ อย่า อย่าไปตัด เป็นการตัดฤทธิ์ตัดรอนหรืออะไรสักอย่างนะคะ นี่เป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ทำตามนั้นนะคะ เดี๋ยวขอกรีดดูก่อนนะคะ แพ็คมาแน่นหนามากๆ ส่วนข้างกล่องนี้ก็เราก็ใช้กรีดเอานะคะ รู้สึกว่าจะแพ็คผนึกมาอย่างแน่นหนามากๆเลยตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ว่ามีอะไรมาให้บ้างเต็มกล่องปริบเลยนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์พืชทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็นมะฮอกกานีกับแก้วเจ้าจอมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้คือเม็ดมะฮอกกานีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเห็น ก็ดูคลิปของบ้านไร่วังพยอมนะคะที่คุณกิตินัยสารพีนะคะ ช่องกิตินัยสารพีเป็นคน ส่งเมล็ดพันธุ์มะฮอกกานีมาให้นะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นแก้วเจ้าจอมนะคะเพราะใส่มาในถุงเดียวกัน นี่ค่ะ เม็ดของเขามีลิ้นแดงๆด้วยนะคะ นี่ค่ะบ้านไร่วังพยอมก็ไม่เคยเห็นนะคะ ว่าเม็ดเขาเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ มีให้มา เก้าสิบเมล็ดนะคะสำหรับ แก้วเจ้าจอมน่าจะใช่นะคะบ้านไร่วังพยอมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะเขาใส่มาในถุงเดียวกันนะคะ เพราะว่าอันนี้บ้านไร่วังพยอมรู้จักนะคะว่าเป็นเม็ดของมะฮอกกานีอันนี้ก็เดาเอาว่าเป็นเม็ด แก้วเจ้าจอมนะคะ ส่วนอันนี้ เป็นมะเกลือนะคะลูกมะเกลือนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะอันนี้ เป็น เป็นฝักเขาเรียกฝักหรือเรียกลูกนะคะไก่ฟ้าพญาลอนะคะ ที่ น้าเล็กหรือว่าคุณกิตินัยสารพีช่องกิตินัยสารพีนะคะได้เคยลงคลิปไปนะคะอันนี้ เป็นดาวกระจายนะคะ ส่วนอันนี้เป็นลูกผสม <laughs> เป็นลูกผสมนะคะมี เม็ดไม้แดง หงอนไก่หลากสีแล้วก็เทียนหลากสีนะคะ ก็ขอบคุณช่อง กิตินัยสารพี หรือว่า น้าเล็กของ พวกเรานะคะถ้าใครเคยชมคลิปของ ช่องกิตินัยสารพีหรือว่าน้าเล็กของพวกเราก็ จะเห็นนะคะ ว่า เขาจะมีต้นไม้มากมายหลายชนิดนะคะทั้งไม้ป่าไม้ผลไม้ใบไม้ดอก มากมายนะคะก็ฝากขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นงานใหญ่ที่บ้านไร่วังพยอมจะต้อง มาเพาะชำนะคะ เพื่อจะให้ทัน ฝนปีหน้าที่จะตกมานะคะเผื่อจะโตทันแล้วก็ปลูกลงเพาะปลูกได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะฝากขอบคุณช่อง คุณกิตตินัยสารพีหรือนาเล็กของพวกเรานะคะสวัสดีค่ะ